ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในปักแรกในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องแบกรับภาระหรือจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคแต่ก็จะนำซึ่งความสำเร็จหรือความสุขใจกลับมาให้ชาวลัคนาราศีมังกรเราจะมาเริ่มจากชาวลัคนาราศีมังกรที่เกี่ยวกับงานงานของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงปักแรกในเดือนกุมภาพันธ์นี้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นค่อนข้างที่จะใจร้อนหรือค่อนข้างที่จะว้าวุ่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นใจเย็นๆเพราะว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นยังมีบริวารหรือมีจังหวะดีๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่จะให้การตอบแทนจากสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นได้ทุ่มเทมาจะค่อยๆแก้ไขปัญหาหรือการงานของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะค่อยๆแก้ไขปัญหาได้ไปทีละเปลาะและก็จะค่อยๆคลี่คลายปัญหาเก่าๆทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปบทสุดท้ายแล้วก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นทำงานนั้นได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีสำหรับในเรื่องของการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงปักแรกนี้ยังจะมีปัญหาเก่าๆยังจะมีภาระเก่าๆที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นค่อนข้างที่จะตึงเครียดหรือแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินเป็นอย่างมากการเงินอาจจะค่อนข้างที่จะหมุนเวียนมากเป็นพิเศษอาจจะมีเข้าและมีออกอย่างฉับพลันก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรวางแผนทางการเงินให้ดีมิฉะนั้นแล้วคุณอาจจะมีความเครียดในช่วงปักแรกในเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่างเห็นได้ชัดสำหรับในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีมังกรที่ยังโสดอยู่ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเจอกับคนต่างแดนต่างชาติต่างภาษาซึ่งอาจจะมาทำความรู้จักกับคุณในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้แต่จะต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจจะไม่ปุ๊บปั๊บฉับพลันและได้เจอเจอคนดีๆอย่างแน่นอน สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีมังกรในปักแรกนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีความคิดเห็นขัดแย้งกัน อาจจะมีความคิดเห็นกันไม่ลงตัวเกี่ยวกับในเรื่องของคนในครอบครัวคนอื่นๆหรือแม้กระทั่งในเรื่องของลูกหลานบริวารของชาวลัคนาราศีมังกรเองดังนั้นมีอะไรก็แล้วแต่หากชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีความคิดเห็นขัดแย้งก็ค่อยๆพินิจพิจารณาถึงเหตุถึงผลก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นผ่านพ้นในเรื่องของปัญหาความรักหรือคู่ครองในช่วงนี้ให้ผ่านพ้นไปได้สรุปโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นในช่วงปักแรกในเดือนกุมภาพันธ์ต้องถือว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นค่อนข้างที่จะหนักต้องรับภาระมากเป็นพิเศษแต่ชาวลัคนาราศีมังกรก็ยังมีความคิดมีความสามารถมีความรอบคอบก็จะผ่านพ้นราบรื่นหรือค่อยๆแก้ไขปัญหาอุปสรรคให้หนักเป็นเบาได้อย่างแน่นอน
คำทำนายนี้จะส่งผลให้กับผู้ที่ดูคลิปนี้จนจบ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกคน